สวัสดีค่ะ นางสาวซากุระโกะ มาซุดะ ชื่อเล่นชื่อว่าฤดูนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์สาขาสิ่งแวดล้อมนานาชาติ อยู่ชั้นปีที่ สาม ค่ะ ซึ่งฤดูเป็นเด็ก หกสี่ นะคะ หมายความว่าตอนนี้ก็อยู่ปี สาม แล้ว ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การหารายได้ระหว่างเรียนนะคะ ซึ่งฤดูเองเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนั้นทางมหาลัยเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าทุนโควิดนะคะ ซึ่งจะเป็นการทำพาร์ทไทม์ให้กับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยค่ะ ก็คือจะมีการสมัครแล้วก็คัดเลือกมอบหมายหน้าที่โดยอาจารย์นะคะ ซึ่งฤดูก็ได้รับผิดชอบเป็นผู้ดูแลห้องแลบค่ะ ซึ่งในหน้าที่นี้ก็จะมาพูดถึง hard skill แล้วก็ soft skill นะคะ ที่ได้ใช้ในงาน ก็จะมาเริ่มกันที่ hard skill นะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องอารู้หลักการทางวิทยาศาสตร์ หมายความว่าเราต้องรู้ว่าสารนี้มันเป็นกรดหรือเบส มีวิธีการจัดเตรียมหรือว่าจัดเก็บยังไง วันหมดอายุเมื่อไหร่เช็คสต็อก แล้วก็การจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ไปจนถึงการแปลภาษา เพราะว่าฤดูก็ได้รับหน้าที่ในการแปล manual หรือว่าเป็นใบอุปกรณ์นะคะว่าอุปกรณ์นี้ใช้ยังไง มีข้อควรระวังยังไงบ้างนะคะ ซึ่งฤดูก็ได้ทำหน้าที่ในการแปลจากอังกฤษเป็นไทยนะคะ ก็คือจะต้องเช็คความถูกต้องในส่วนของ grammar แล้วก็การแปลแปลภาษานะคะ ว่ามีตกหล่นตรงไหนหรือเปล่า และในส่วนของ soft skill นะคะ ที่ฤดูได้มาปรับใช้ในงานนี้ ก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นนั่นเองค่ะ เพราะว่าทุนโควิดนี้นะคะเปิดรับนักศึกษาจำนวนมาก ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย ใน batch ของฤดูก็จะมีประมาณ ยี่สิบ คน ซึ่งเราก็จะหมุนเวียนแบ่งกันทำหน้าที่ในห้องแลบนะคะ ซึ่งแน่นอนการทำงานเป็นทีมเนี่ยสำคัญมาก เราอยากจะแบ่งหน้าที่ให้แฟร์นะคะ เพื่อที่เอา workload มันจะได้ไม่ไปหนักอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งค่ะ และอีกหนึ่ง skill ที่ได้เรียนรู้นะคะ คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั่นเองค่ะ บางทีน้องๆอาจจะทำอุปกรณ์ตกสสารไม่ครบอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าว่าแบบ เอ๊ะ ในจุดนี้เราจะหาอะไรมาทดแทนได้ หรือว่าเราจะแก้ปัญหายังไงให้ได้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นการได้เป็น speaker ครั้งแรกในชีวิตของฤดูนะคะ ตอนนั้นก็อยู่ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนของปีสองนะคะ ช่วงนั้นก็ได้อาจารย์ทาบทามให้เป็น speaker ไปพูดให้แรงบันดาลใจน้องๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งตอนนั้นฤดูก็ไปสอนน้องๆทำ portfolio เพื่อที่จะอสอบเข้ารอบหนึ่งนะคะ ตอนนั้นก็เดินทางจากเชียงใหม่ไปที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ผ่านไปพันกว่าโค้งเลยทีเดียวค่ะ ก็สำหรับ hard skill ก่อนเลยเราก็ต้องรู้นะคะว่าการทำ portfolio มันเป็นยังไง ทำยังไงถึงจะถูกใจกรรมการ แล้วก็ควรหรือว่าไม่ควรใส่อะไรเข้าไปในพอร์ตนะคะ และสุดท้ายก็คือการสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ และในส่วนของ soft skill นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่า target audience เราเป็นเด็กมัธยมปลายนะคะ เราก็อยากใช้ภาษาที่มัน casual เข้าถึงง่ายนะคะ น้องๆจะได้แบบโอเคดูเข้าถึงเราไม่รู้สึกเกร็งเกินไป แล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็จะเป็น time management นั่นเอง เพราะว่าฤดูมีเวลาแค่หนึ่งวันนะคะ ในการเตรียมให้น้องๆ เข้าใจเกี่ยวกับการเข้ารอบ ที แคส หนึ่ง Portfolio เนี่ยว่าต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งก็ต้องบริหารจัดการเวลาดีๆนะคะ ว่าจะบรรยายถึงช่วงไหนแล้วก็จะทำ mock up กี่นาที ซึ่งตอนนั้นฤดูได้ค่าจ้างเป็นชั่วโมงละ ห้าสิบ บาทนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ชั่วโมงละ ห้าสิบ บาทมันก็อาจจะดูไม่เยอะ แต่ว่าสำหรับฤดูนะคะ ประสบการณ์จากการที่เราได้ทำงานเนี่ย มันเยอะมากและคิดว่าสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตการเรียนนะคะ แล้วก็ทำมาทั้งหมด สอง ปีนะคะ ตอนนี้มีเงินเก็บอยู่ สองหมื่น บาทแล้วค่ะ ถึงจะเป็นจำนวนเงินที่ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็บอกได้เลยนะคะว่าภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เอาเงินที่หามาได้เองไปเลี้ยงไปเลี้ยงข้าวคุณแม่นะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่ฤดูอยากจะเอามาแชร์ในเรื่องของ skill ในการเอาชีวิตรอดในมหาลัยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ